เอาละยกไปเปลี่ยนนะครับ
วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเปลี่ยนเต็นท์ตัว Coody นะครับ เนื่องจากพบปัญหาเล็กน้อยครับ หลังจากพบปัญหาพวกเราได้ติดต่อ Coody Thailand แจ้งปัญหาเข้าไป ทาง Coody Thailand จึงแจ้งมาว่าถ้าของมาแล้วจะให้มาเปลี่ยนได้เลยครับ
สวัสดีครับ
ใช่ค่ะ
แกะเลยนี่
โดยทาง Coody ให้มาเปลี่ยนที่ร้านเมืองทองเอาท์ดอร์ได้เลยครับ ให้แกะใหม่สดๆเลย
แทน โอเคครับนี่สีเทาเหมือนกันเลย อันนี้ตัวเก่านะครับโอเคครับ หาไม่เจอ มันลึกมันลึก ครับ นี่ครับตัวนี้ตัวใหม่นะครับ
ใหม่แน่นอน พี่เป็นคนแกะกล่องเองกับมือ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเคลมเท่าไหร่
หลังจากที่เราซื้อ Coody นะครับตัวสีเทาไปนะครับพอดีมันพบปัญหาเล็กน้อยนะครับแล้วเราได้ติดต่อทาง Coody Thailand ไปนะครับ อันนี้ทาง Coody Thailand เขาก็มีการเคลมให้เลยนะครับ พอของมาแล้วก็คือเคลมให้เลยตัวใหม่แล้วก็มารับที่ร้านได้เลยนะครับอันนี้คือตัวใหม่ อันนี้คือตัวเก่านะครับที่เราไปเจอปัญหาเล็กน้อย ดีมากๆเลยครับโอเคขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ
บ
ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวจะเอาไปลง
ต้องขอบคุณ Coody Thailand เป็นอย่างสูงครับ ที่รับทราบปัญหาและให้เรามาเปลี่ยนอย่างทันทีทันใด
ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมช่วย
เอาละเราอยู่ที่เมืองทองเอาดอนะครับได้เต็นท์ใหม่แล้วกลับบ้านกันไปครับ
ทาง Coody Thailand แจ้งว่าเรื่องประกันไม่ต้องกังวลครับ ไม่มีปัญหาแน่นอน ผู้ใช้ Coody สามารถสบายใจได้ครับ ถูกใจคลิปนี้โปรดติดตามให้ด้วยครับ ขอบพระคุณอีกครั้งครับ
กลับบ้าน